สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรู้แล้วสาวจีนเจ้าของรถโรลส์รอยซ์ทำอาชีพอะไรบอกเลยคนนี้ไม่ธรรมดาหญิงชาวจีนเจ้าของรถโรลส์รอยซ์ที่ถูกรถกระบะพุ่งชนท้ายพร้อมด้วยนายอนิรุทธคงทรัพย์ทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนกองกำกับการตำรวจทางหลวง 8 เพื่อเอาผิดกับคนขับรถกระบะที่ชนท้ายเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาจุดเกิดเหตุบริเวณถนนมอเตอร์เวย์ขาออกทนายความเล่าว่าเจ้าของรถชาวจีนรายนี้ทำธุรกิจร้านอาหารในไทยมีสาขาทั้งในกรุงเทพและพัทยาวันเกิดเหตุกำลังจะนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการระหว่างทางที่ขับรถมาปกติเพียงลำพังจู่ๆรถกระบะคู่กรณีพุ่งมาชนท้ายอย่างแรงตัวเธอจึงออกไปเจรจากับคู่กรณีแต่ด้วยความที่พูดไทยไม่ได้จึงใช้ภาษามือบอกว่าให้ไปเจอที่อู่เพราะกำลังเอารถไปตรวจเช็คยืนยันไม่ได้บอกว่าจะไม่เอาความเมื่อทราบจากข่าวจึงตกใจและรีบปรึกษาทนายซึ่งเป็นทนายที่ดูแลว่าความให้เธออยู่แล้วสำหรับรถโรลส์รอยซ์มีประกันชั้นหนึ่งแต่หญิงชาวจีนคนดังกล่าวบอกผ่านล่ามว่าไม่ได้เป็นคนผิดจึงไม่ยอมความและอยากให้ตำรวจตามคู่กรณีมารับผิดชอบเพราะตั้งแต่เกิดเหตุคนขับรถกระบะยังไม่ติดต่อมาเลยส่วนความเสียหายอยากให้ประกันมาคุยกันโดยทันทีที่เธอมาถึงเธอได้เข้าไปให้ปากคำทันทีโดยล่ามบอกว่าเดี๋ยวจะออกมาให้สัมภาษณ์สื่ออีกครั้งขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ